มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวิและพี่นายอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ
พร้อมสาระเรื่องสุขภาพดีๆ ที่จะทำให้คุณยกมือได้สุดแขนในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นค่ะ
ครับผมน้องวิครับน้องวิรู้จักคอลลาเจนไหมครับ
โอ้โหรู้จักสิคะพี่นัท
รู้ไหมครับว่าคอลลาเจนเนี่ยถูกนำมาใช้ในวงการสุขภาพแล้ว แล้วก็ช่วยให้สุขภาพของเราได้ดีขึ้นได้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะพี่นัทและสมัยนี้นะคะ ถ้าใครไม่รู้จักคอลลาเจนนี่ถือว่าเชยมากๆเลยค่ะเพราะว่าตามร้านขายยานะคะ
ครับผม
หรือว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ย
ครับผม
ก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนทั้งนั้น และคอลลาเจนเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยทำให้ผิวพรรณสวยเต่งตึงด้วย
ครับผมแบบนี้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นเหตุผลนะครับทำให้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะครับหันมาสนใจในเรื่องของคอลลาเจนกันมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องของผิวพรรณเท่านั้นนะครับยังมีประโยชน์ในเรื่องของทำให้กระดูกแล้วก็กระดูกข้อต่อเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างคนที่มีอาการปวดตามข้อตามร่างกายต่างๆนะคะหรือว่าข้อเสื่อมเนี่ยก็สามารถช่วยได้ด้วย
ครับผม คนที่สูงอายุนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกผุแล้วก็กระดูกพรุนนะครับผมโดยเฉพาะคนที่มีอายุ
ค่ะ
25 ปีขึ้นไปวันนี้ห้ามพลาดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคงคุ้นหูกับคำว่าคอลลาเจนกันแล้วนะครับแต่ทราบหรือเปล่าว่าแท้จริงแล้วคอลลาเจนคืออะไร
คอลลาเจนก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะซึ่งมันอยู่ในชั้นผิวหนังของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ให้ความยืดหยุ่นในชั้นผิวหนัง เพราะฉะนั้นในเมื่อมันน้อยลงแล้ว ความยืดหยุ่นมันก็น้อยลง
ครับ
คนส่วนใหญ่จะไม่ทราบว่าในกระดูกของเราจริงๆเนี่ยค่ะประกอบไปด้วยทั้งคอลลาเจนแล้วก็แคลเซียมนะคะเป็นหลักเลย
ครับ
ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำไมว่าถ้าเรามีคอลลาเจนอยู่เนี่ยกระดูกถึงไม่หักเปราะง่าย คือถ้ามีคอลลาเจนเสริมเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็คือช่วยเสริมสร้างให้กระดูกเนี่ยมีความแข็งแรง
ร่วมเจาะลึกถึงประโยชน์ของคอลลาเจนกับใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
มะพร้าว ของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรา ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และการผลิตเป็นน้ำมันด้วยกระบวนการบีบเย็น ปราศจากสารเคมีจนกลายเป็นปาริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือก ปาริสุทธิ์น้ำมันมะพร้าวที่คุณเชื่อถือได้ โทร 085-000-5111
การพักผ่อนที่ผมเลือกคือการนวดค่ะเก้าอี้นวด AMAX นี่แหละค่ะ ใช่เลยค่ะ ยิ่งพอนวดแล้วก็รู้สึกตัวเบาสบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบนวดอัตโนมัติ หรือว่าจะนวดเฉพาะจุดก็ได้ค่ะ และอีกอย่างที่ผมชอบมากเป็นพิเศษเลยนะคะ คือการสแกนแผ่นหลังค่ะทำให้มีการปรับระดับการนวดที่เหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคนนะคะ ทีนี้พอผมอยากนวดเมื่อไหร่ ก็นั่งลงบนเก้าอี้นวดในบ้าน ก็เหมือนไปนวดที่สปาดีๆสักที่หนึ่งแล้วล่ะค่ะ อีกระดับของการดูแลสุขภาพด้วยเก้าอี้นวด AMAX โทร 02 692 0099
สวัสดีค่ะ วันนี้เป้มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ผู้หญิงอายุ 25 ปีขึ้นไปต้องฟังเลยนะคะ
ผิวหนังแห้งกร้าน หยาบกระด้าง เหี่ยวย่น ปวดข้อ ปวดกระดูกเรื้อรัง เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น
การรับประทานอาหารทั่วๆไปอาจได้รับปริมาณคอลลาเจนไม่เพียงพอทำให้ผิวแห้งเกิดริ้วรอย และที่สำคัญนะคะ กระดูกข้อเอ็นเนี่ยจะเสื่อมลงทำให้ปวดข้อปวดเข่าปวดหลังได้
คอลลาเฮลคอลลาเจนบริสุทธิ์ 100%จากปลา สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพผิวที่ดีและกระดูกที่แข็งแรง
Health Today ฉบับเดือนตุลาคมพบนาตาชาโจเซฟินเบลก ทีนรุ่นใหม่สุขภาพเต็มร้อย ลูกติดเกมแก้ไขอย่างไรดี ปัญหาหนักอกของพ่อแม่ผู้ปกครองยุคนี้ เมื่อต้องล้างไตยื้อชีวิตวิธีการเป็นอย่างไรมหัศจรรย์ของถั่วเหลืองช่วยชะลอความเสื่อม น้ำในหูไม่เท่ากัน โรคฮิตที่คนเป็นกันมาก สาเหตุเกิดจากอะไร และเรื่องดีๆเพื่อเสริมสุขภาพคุณอีกมาก พบ Health Today ได้แล้วทุกแผงทั่วประเทศ ถ้าความสุขของคุณคือการได้มีสุขภาพที่ดี เตรียมพบกับความสุขที่แท้จริงที่งานเปิดตัว Pocket Book ใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่ม 2 งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 14 ภายในงาน ร่วมพูดคุยฝ่าวิกฤตสุขภาพของคนไทยกับหมอแดง สาธิตการนวดกดจุดรักษาโรคของดีอโรคยาคลินิก และกิจกรรมเพื่อสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณพบความสุขที่แท้จริง จากการมีสุขภาพที่ดี ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 14 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปณห้อง Meeting Room 2 สุขที่แท้มีอยู่จริงในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่ม 2
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby n a t u r a อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก 100% สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ 085 000 5111 น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ อีกระดับของการดูแลสุขภาพด้วยเก้าอี้นวด AMAX คอลลาเฮลท์คอลลาเจนบริสุทธิ์แท้ 100% จากปลา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประโยชน์ของคอลลาเจน แต่ก่อนอื่นครับ เราต้องรู้ก่อนว่าคอลลาเจนนั้นแท้จริงแล้วคืออะไร เราจึงมาคุยกับแพทย์หญิงดวงกมลทัศนพงษากุลที่โรงพยาบาลเวชธานีครับ
คุณหมอคะคอลลาเจนคืออะไรคะ
คอลลาเจนก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะซึ่งมันอยู่ในชั้นผิวหนังของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งปกติเนี่ยโครงสร้างของผิวหนังก็แบ่งเป็นใหญ่ๆคือ3ชั้น
อืม ค่ะ
อืม
ชั้นแรกสุดจะเรียกว่าชั้นหนังกำพร้า
ครับ
ค่ะ
นะคะชั้นที่2ก็คือชั้นหนังแท้ แล้วก็
ค่ะ
อืม
ชั้นที่3คือชั้นไขมัน
ค่ะ
ซึ่งชั้นหนังแท้เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของคอลลาเจนแล้วก็อิลาสติน
เออ
อ
อืม
ซึ่งมีหน้าที่ให้ความยืดหยุ่นกับ
ืม
ครับ
ผิวหนัง
อืม
ค่ะ
นะคะ
ลักษณะเป็นยังไงครับตัวคอลลาเจนเนี่ย
แล้วก็
มันจะยึด
คอลลาเจน มันจะมีการจับตัวกันนะคะในคอลลาเจนเป็นเรื่องของโปรตีนที่มีการจับตัวกันนะ
ค่ะ
อ่า
อืม
คะแล้วก็ให้ความยืดหยุ่นในชั้นผิวหนัง
ครับ
นะคะและนอกจากนี้ชั้นนี้ก็ยังเป็นที่อยู่ของเส้นเลือดเส้น
ค่ะ
อืม
ประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อ
อืม
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วชั้นสุดท้ายเลยก็คือชั้นไขมัน
อืม
ซึ่งชั้นไขมันเนี่ยเป็น
อืม
ที่ที่คอยป้องกันแรงกระทบกระเทือนจากภายนอก
อืม
แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของพลังงานด้วย
อืม
ครับ
แล้วอย่างนี้คอลลาเจนเราจะได้มาจากไหนคะนอกจากผิวหนังของเราแล้ว
อืม
คือโดยมากแล้วเนี่ยมันจะมีกระบวนการของร่างกายอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะในการที่จะสร้างคอลลาเจนขึ้นมา
คือเราสามารถผลิตได้เองอยู่แล้วทุก
เออ
ผลิตได้เองอยู่ตลอดทุกคน
คน ค่ะ
เออ
แต่พอเราอายุมากขึ้นความสามารถตรงนี้มันก็จะน้อยลง
ครับ
อ๋
อืม
นะคะ
อายุเท่าไหร่อะถึงจะน้อยลงได้
อนอก
โดยมากก็ถ้าอายุ
อืม
20 ปีขึ้นไปแล้วความสามารถก็จะเริ่ม
ฮะ
อุ้ย
เรียกว่า 20ปีนี้เริ่มแก่แล้ว
ค่อยๆลดลงลดลง ก็คืออาจจะไม่เยอะเท่ากับช่วงวัยรุ่น
นะ
อ๋
ครับอ่าฮะ
นะคะ ก็ประมาณ 20 ปีขึ้นไป
อ
กระบวนการอะไรบ้างที่ทำให้คอลลาเจนมันลดน้อยลงอะ
จริงๆแล้วมันมีทั้งปัจจัยจากภายในแล้วก็ปัจจัยจากภายนอกนะคะถ้าเป็น
ครับ
ค่ะ
จากปัจจัยภายในเนี่ยก็คืออายุที่มากขึ้นก็คือความสามารถ
เออ
อืม
ในการสร้างคอลลาเจนน้อยลง
ครับ
อันที่2ปัจจัยภายนอกก็คือในเรื่องของแสงแดดนะคะเพราะ
อืม
ค่ะ
แสงแดดเนี่ยมีผลต่อการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในชั้นใต้ผิวหนัง
อืม หมายว่าคนที่ไปตากแดดบ่อยๆก็จะผิวหนังเหี่ยวย่นเร็ว
ใช่ก็ จะมีผิวหนังเหี่ยวย่นเป็นริ้วรอยได้ง่าย
คอลลาเจนก็
เออ
มากกว่า
จะลดน้อยลง
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลก
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนพออายุมากขึ้นก็จะมีเรื่องของ
อืม
อืม
มุมปากห้อย
ครับ
นะคะหนังตาตก
อืมแต่แรง
นะคะก็
อืม
โน้มถ่วงของโลกนี้มันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะ
ใช่ ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็อีกอันหนึ่งคือริ้วรอยที่เกิดจากตัวเราเองเกิดจาก
ครับ
ค่ะ
การแสดงสีหน้า
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าคนที่สมมติว่าหัวเราะบ่อยยิ้ม
ค่ะ
อืม
บ่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะเห็นมีริ้วรอยที่หางตาง่าย
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
ถ้าคอลลาเจนลดลงมันจะมีผลเสียกับร่างกายยังไงบ้างคะ
คอลลาเจนลดลงโดยมากในเรื่องของคอลลาเจนหมอว่ามันจะเป็นในเรื่องของผลเสียที่เกิดเฉพาะที่
อืม
ถ้าในส่วนของผิวหนังนะคะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าในส่วนของผิวหนังเป็นผลเสียที่เกิดเฉพาะที่คือในแง่ของริ้วรอยหรือว่า
ครับ อ่า
อื
ร่องลึก
มเกี่ยวในเรื่องของพวกเกี่ยวกับ
นะคะ
ครับ
ผิว
อืม
ใช่
ทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วอย่างนี้ทำไม
ใช่ค่ะ
ผมเพิ่งเคยได้ยินเรื่องของคอลลาเจนเนี่ย
ค่ะ
มาประมาณไม่เกิน3-4ปีนี้เองนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าฮอตฮิตมากๆนะ
ค่ะ จริงๆแล้วมันมีมานานแล้ว
ครับผมทำไมคุณหมอบอกได้ไหมว่าทำไมเขาถึงมาเพิ่งเริ่มจะมาใช้กันช่วงนี้
ก็คือที่เขาพูดถึงคอลลาเจนกันมากขึ้นเพราะว่าอาจจะคนอาจจะ มา concern เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามมากขึ้นนะคะหรือว่า
อา ครับ
อืม
เรื่องของริ้วรอยที่เกิดขึ้นมากขึ้น
อืม
ก็เลยจะต้องหาวิธีอะไรก็ตามที่มันมากระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน
อืม
อา
อืม
ถ้าวิธีไหนที่กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนริ้วรอยก็ลดลงผิวหน้าก็ดู
อืม ครับ
อืม
กระชับขึ้นแต่งตึงขึ้น
อืม
ค่ะ
ร่องแก้มที่เคยลึกก็ดูตื้นขึ้นก็คือทำให้มันดูอ่อนเยาว์ขึ้น
คุณหมอคะอะไรที่เราควรจะหลีกเลี่ยงถ้าไม่อยากให้คอลลาเจนลดลง
ตัวการหลักเลยนะคะที่มีผลต่อกระบวนการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินที่อยู่ในชั้นใต้ผิวหนังก็คือแสงแดด
ค่ะ อืม
อืม
แสงแดดอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของแสงแดดนี้สำคัญมากคือควรจะหลีกเลี่ยง
ครับ อืม
นะคะโดยเฉพาะแดดที่อยู่ในช่วงประมาณ
ค่ะ
10 โมงถึง 4 โมงเย็นซึ่งเป็น
อืม
อืม
ช่วงที่อันตรายที่สุดนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการใช้ครีมกันแดดยากันแดดนี่มีความสำคัญมาก
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะถือว่าจำเป็นต้องโดนแดดจริงๆก็อาจจะใช้ร่ม
อืม
คู่กันไปด้วยร่มเราก็เลือกร่มที่มันสามารถป้องกัน
อืม
UV ได้ด้วย
อืม
อืม
นะคะ
แล้วในส่วนอื่นล่ะคะอย่างเรื่องของพฤติกรรมของเรา
การรับประทานอาหารก็คือควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าเรารับประทานอาหารครบนะ
ค่ะ
อืม
คะมันก็คือพวกนี้มันก็คือเป็นส่วนสำคัญ
เป็น
อืม
ในการใช่ที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นใต้ผิวหนังได้
กระบวนการอยู่แล้ว
เออครับผม
ค่ะ
นะคะ
ต้องงดไหมครับพวกเหล้ากาแฟชา
ควรนะคะเพราะพวก
เออ
อืม
นี้มีผลต่อกระบวนการสร้างคอลลาเจน
เออ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
นะคะออกกำลังกาย
อืม